ในวันนี้เตรียม จะเผาถ่านนะ ไปหาซื้อสังกะสีเก่ามาจากไอ้ร้านค้าของเก่าไม่แพง ถ้าเราซื้อสังกะสีใหม่มันก็จะไม่คุ้มแล้วก็จะแพง แล้วผิดวัตถุประสงค์เราจะเอาสังกะสีเก่ามาทำ ปิด เผาถ่านเฉยๆ ถ้าไปซื้อสังกะสีใหม่มันก็จะราคาแพงแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรจะต้องเอาใหม่ แต่ว่าบางทีมันก็หาไม่ได้อะ ไม่รู้จะไปหาที่ไหน แนะนำว่าให้ไปซื้อ ที่ร้านขายของเก่านะเขาจะ เขาจะรับซื้อจากคนที่เอาไปขายแล้วก็ เอากองกองไว้แหละ แล้วก็จะบี้ เพื่อไปส่งโรงงานต่อไปแต่นี้ เราไปซื้อเขาเขาก็ขาย แผ่นไม่กี่ตังค์หรอก ก็ก็ชั่งเป็นกิโลอ่ะกิโลขายให้เราเพราะว่าเวลารับซื้อเขาก็ชั่งกิโลรับซื้อเหมือนกัน อันนี้พอได้สังกะสีมาแล้ว ที่รอหลายวันน่ะเพราะว่าหาสังกะสีไม่ได้สังกะสีที่มีอยู่มัน มันเล็กๆมันเศษๆไม่ไม่พอไม่พอใช้งาน ก็เลยต้องไปหาซื้อสังกะสีมาใหม่แล้วก็ พร้อมกับ ไปหาไม้ไผ่เพื่อมาทำ เอ่อ รองรับน้ำส้มฟันไม้ ในหมู่บ้านตัวเองมันไม่มี เลยต้องไปหาหมู่บ้านอื่น ซึ่งก็เป็นเรื่องยุ่งยากเหมือนกันนะ ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีนี่ มันก็หาไม่ได้จริงๆจนมีความคิดว่าจะต้องเอา ไอ้ ข้อใยหินเนี่ยมาใช้แทนแทนปล่องแล้วก็มันยุ่งยากอ่ะ มันจะต้องเอาผ้าเพิ่มมาพันแล้วก็หล่อความ ความชื้นไว้ หล่อความเย็นไว้อย่างเงี้ยมันมันจะยุ่งหลายซับซ้อนสู้ไม้ไผ่ทีเดียวจบเลยไม่ได้นะ ถ้าหาได้ก็จะดีอ่ะมันจะตัดปัญหาไอ้ ไอ้เรื่องหล่อความเย็นเรื่อง ทำให้มันเย็นแล้วควบแน่นอะไรอย่างเงี้ย นี่เตรียมเตาไว้แล้ว ก็รอสังกะสี เดี๋ยววันนี้จะลองเผาดูนะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูตอนเผาอีกทีหนึ่ง เนี่ยกองไม้กองอะไรไว้แล้วเตรียมแต่ที่จริงจะเอาให้สูงกว่านี้ก็ได้นะ แต่มันจะต้องขนดินขนอะไรมาโปะข้างๆมัน มันเหนื่อยมาก เอาแค่นี้ก่อนทดลองดู เพราะว่าย้ายจากเตาเก่า ถึงน้ำท่วมนะ ฝนมาตกปลายฤดูกาลนะ ตอนแรกคิดว่าจะแล้งจะไม่มีน้ำมันที่ไหนได้ มาตกปลายฤดูกาลน้ำเลยท่วมเตาถ่านเผาไม่ได้ต้องย้ายมาตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมมั้ง เดี๋ยวตอนเผาจะรีวิวให้ดูอีกครั้งนึงครับ